สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับสล็อต PG ครับผมมาอยู่กับเกม หนังสืออะไรเนี่ยหนังสือปริศนาของอียิปต์ครับผมมาอยู่กับค่าย โบอิงหนึ่งหกแปดครับผมมาวันนี้ก็ พกมาที่เจ็ดร้อยครับ มาเปิดปิดเทอร์โบตาม step เลยครับผม มาจัดหน่อยครับ ไปที่ bet เท่าไรดี เดี๋ยวคิดก่อนครับมาจะไปเลยครับ bet สามสิบเอามาหกบาทครับผมอีกทีเอา อีกหกบาทครับผม มาอีกหน่อยมาอีกหน่อยเออสิบสองบาทครับผม โอ้โหได้ไปยี่สิบสี่บาทครับผมเปิด auto ไปเลยครับผม มันจะเตือนอะไรนักหนาครับทีนี้ มา ไปต่อเลยครับผมเอาสวยครับผมร้อยแปดบาทครับผม โอ้โหไม่ไหลครับผม มาเออสามบาทครับผม เอาเก้าบาทครับ อืมได้ไปสิบสองบาทครับผม มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยร้อยห้าสิบครับผมบางนี้ มาอีกสวยครับผมสิบสองบาทครับผม โอ้โห ได้เป็นร้อยหกสิบสองบาทครับผม ไม่ถือว่าน้อยเท่าไหร่ครับมาอีกหกบาทครับ มาอืมหกบาทครับผม มาหน่อยสามบาทครับเอา อีไม่มาครับเมื่อกี้โอ้โหเอาอีมาเต็มหน้าเลยครับผมสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทครับผม โอ้อีกสามบาทครับอือหือ สวยงามครับผมได้ไปร้อยเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบครับผม ได้อยู่ครับได้อยู่ครับเอาเก้าบาทครับ มาอีกไหมไหลหน่อยไหลหน่อยไหลอีกไหมเออสวยครับผมสิบสองบาทครับผม มาไหมเออสิบครับผม ได้ไปเจ็ดสิบเอาอีกห้าสิบเอ็ดครับอีกที่โอ้โหไม่บึ้นเลยครับได้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทครับผมโอ้โหก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม หกมากันที่เจ็ดร้อยครับผม โอ้โหถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับผม แตกดีอยู่ มา จัดต่อครับเอาอีกหกบาทครับ มาอีกไหมอืมไม่มาครับไป โอ้สวยครับผมแบบนี้โอ้ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทครับผมตีมาไหม โอ้โห เอาสิบครับเอา ได้อยู่ครับสามสิบหกบาทอีกทีเออสองร้อยห้าสิบห้าครับผม โอ้โหหมดไปครับได้รางวัลก้อนโตครับได้ไปเท่าไหร่ครับหกร้อยแปดสิบสองบาทครับผม เอาเรื่องอยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่มา งั้นก็ พอพอพองั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมครับค่ายโบอิงหนึ่งหกแปดครับผมมีเกมหลากหลายให้เล่นครับอยาก ให้เล่นเกมอะไรก็ลองเม้นมานะครับผม